เกิดอะไรขึ้นเมื่อพระที่ทั้งหมู่บ้านเคารพกลายเป็นผู้ต้องหาคดีฉ้อโกงต่อหน้ากล้อง จีวรที่เคยศักดิ์สิทธิ์กลับกลายเป็นหลักฐานของความลวงโลก เสียงสาธุเมื่อวานวันนี้กลายเป็นเสียงกุญแจมือกระทบข้อมือ นี่คือเรื่องราวจริงที่ช็อกทั้งประเทศไทยและไม่มีใครคาดคิดว่าหลวงพ่อจะจบชีวิตในเรือนจำ ช็อกทั่วไทยพระสงฆ์ถูกจับกลางกล้อง เสียงนกร้องว่ามาแต่เช้า ลมหายใจเย็นปะทะใบหน้า แสงแดดอ่อนส่องลอดผ่านต้นโพ ตลาดเช้ากำลังคึกคัก พระรูปหนึ่งเดินผ่านผู้คน จีวรสีส้มสดสะท้อนกับแสงอาทิตย์ ผู้คนพนมมือไหว้ด้วยศรัทธา เขารับของใส่บาตรอย่างสงบนิ่ง แต่แววตาของชายสูงวัยคนหนึ่ง ที่ยืนถัดจากรถเข็นผักกลับจับจ้อง มือสั่นน้อยๆขณะยกโทรศัพท์ขึ้นถ่าย กล้องซูมเข้าไปที่พระรูปนั้น เสียงกระซิบจากแม่ค้าเริ่มดังขึ้น ใช่คนเดียวกับในข่าวหรือเปล่า เขาบอกว่าเป็นพระปลอมหนีคดี พระรูปนั้นหยุดเดินทันที เหมือนรับรู้ถึงบางอย่างผิดปกติ เสียงไซเรนดังแหวกความเงียบ รถตำรวจพุ่งเข้ามาจอดข้างตลาด สองนายตำรวจลงจากรถ เดินตรงเข้าหาพระสงฆ์ มือขวาของพระเริ่มกำจีวรแน่น ดวงตาสั่นระริก กลิ่นข้าวเหนียวหมูปิ้งหอมฟุ้ง แต่ไม่มีใครรู้สึกหิวอีกต่อไป เสียงตำรวจพูดชัดถ้อยชัดคำ ท่านมีหมายจับติดตัว คนทั้งตลาดหยุดนิ่ง พระรูปนั้นยืนนิ่งไม่ไหวติง หญิงชราร้องออกมา หลวงพ่อ จริงหรือ ฝูงชนเริ่มกรูเข้ามาล้อมวง กล้องจากมือถือทุกทิศทางยกขึ้นสูง มือของตำรวจจับแขนพระไว้แน่น จีวรถูกปลดออกบางส่วนเพื่อตรวจสอบ ใต้จีวรมีเงินสดจำนวนมาก ธนบัตรมัดไว้ด้วยหนังยาง เสียงหอบหายใจถี่ของพระ แววตาตื่นตระหนกชัดเจน อากาศเริ่มร้อนขึ้น แม้จะยังเช้าอยู่ ตำรวจเผยข้อมูลเสียงดัง ท่านหนีคดีฉ้อโกงเงินทำบุญมาหลายจังหวัด คำพูดนั้นเหมือนฟ้าผ่าลงกลางตลาด เด็กเล็กร้องไห้ คนแก่ทรุดนั่งกับพื้น พระรูปนั้นพยายามเอ่ยปาก เสียงแหบพร่าแทบฟังไม่ออก อาตมาไม่ได้ตั้งใจ เสียงกล้องถ่ายรูปดังไม่หยุด แสงแฟลชสาดใส่ใบหน้าเขา ดวงตาเขาเบิกกว้าง เมื่อเห็นชายคนหนึ่งกำลังไลฟ์สดผ่านมือถือ ทุกคนดูไว้พระที่เราเคารพกำลังถูกจับ เขาเหลือบตามองรอบตัว ไม่มีใครพนมมืออีกต่อไป มีเพียงสายตาตัดสินและไม่เชื่อถือ ผู้ช่วยตำรวจเดินเข้ามาพร้อมหลักฐาน แฟ้มเอกสารเปิดออก ข้างในคือรูปภาพ ใบเสร็จเงินบริจาคปลอมจำนวนมาก พร้อมลายเซ็นซึ่งตรงกับของพระรูปนั้น เสียงลมหายใจขาดห้วง หัวใจของพระเต้นแรง เหงื่อไหลลงมาตามขมับ มือเริ่มสั่นอย่างควบคุมไม่ได้ ท้องฟ้าเริ่มมืดครึ้ม แม้จะยังไม่ถึงเที่ยง ลมพัดแรงจนผ้าใบร้านค้าปลิวไสว ทุกสายตาจ้องไปที่เขา ขณะตำรวจเริ่มใส่กุญแจมือ เสียงเหล็กกระทบกันกังวาน ราวกับคำตัดสินสุดท้าย เขาถูกพาเดินผ่านฝูงชน ผู้คนเปิดทาง แต่ไม่มีใครส่งยิ้ม ไม่มีคำสาธุ มีเพียงเสียงซุบซิบที่ตามหลังมา บางคนหยิบธูปผลักทิ้ง บางคนเช็ดน้ำตาแห่งความผิดหวัง เขาถูกผลักขึ้นรถตำรวจ บานประตูปิดดังปัง เสียงสะท้อนอยู่ในใจของทุกคนที่ได้ยิน ภายในรถเงียบสนิท นอกจากเสียงเครื่องยนต์ที่สั่นเบา พระรูปนั้นนั่งก้มหน้า มือกำจีวรแน่นจนสั่น สายตาจ้องที่พื้นรถเหล็ก ภาพในอดีตผุดขึ้นในหัว วัดเล็กๆที่เคยบิณฑบาต เสียงสาธุที่เคยได้ยินทุกเช้า แต่ตอนนี้ทุกอย่างเงียบ เหมือนทุกเสียงศรัทธาถูกกลืนหาย ตำรวจนายหนึ่งมองกระจกหลัง จ้องพระผ่านเงาสะท้อน แววตาไม่ได้โกรธ แต่เต็มไปด้วยความผิดหวัง เมื่อรถแล่นผ่านชุมชน ผู้คนสองข้างทางเริ่มมอง บางคนชี้นิ้ว บางคนกระซิบชื่อวัดที่เขาเคยสังกัด นั่นไงพระจากข่าวเมื่อคืน เขาถูกจับจริงๆด้วย ถึงสถานีตำรวจ ประตูรถถูกเปิดออก แสงแดดจ้าแทงเข้าตา เขายกมือบังแสงโดยไม่รู้ตัว เป็นท่าทางที่ไม่เหมือนพระอีกต่อไป เสียงสัญญาณประตูรั้วดัง เขาถูกพาเข้าไปในอาคาร ผ่านโถงที่มีผู้ต้องหาคนอื่นนั่งรอ ไม่มีใครพนมมือให้เขา ไม่มีใครขอพร เจ้าหน้าที่หญิงเดินเข้ามาพร้อมแฟ้ม เธอเปิดแฟ้มช้า หาหะ หยิบภาพถ่ายของเขา ตอนสวมจีวรยืนอยู่หน้าพระประธาน ภาพนี้คือท่านใช่ไหม เขาพยักหน้าช้า หาหะ น้ำเสียงแผ่วเบา ใช่อาตมาเอง เจ้าหน้าที่ถามต่อ แล้วภาพนี้ล่ะ อีกภาพหนึ่งถูกวางตรงหน้า เป็นภาพตอนเขายืนอยู่หน้าร้านทอง ในชุดฆราวาส พร้อมถือถุงเงิน เขานิ่งเงียบ เสียงลมหายใจเข้าออกชัดเจน ดวงตาแดงกร่ำ เสียงปากกาขีดเขียนเอกสาร ทุกเส้นเสียงเหมือนตอกย้ำความผิด เจ้าหน้าที่พิมพ์ลายนิ้วมือ มือของเขายังสั่นไม่หยุด ห้องขังที่ถูกเปิดออก เย็นเยียบและเงียบเหงา เขาถูกพาเข้าไปนั่ง หลังพิงกำแพงเหล็ก ข้างกายมีชายอีกคนหนึ่ง จ้องมองเขานิ่ง หาหะ ไม่มีใครพูด มีเพียงเสียงฝนเริ่มตก หยดแรกกระทบหลังคาดังเปาะแปะ เหมือนเสียงศรัทธาที่ค่อยๆหายไปทีละหยด กลิ่นอับชื้นของห้องขังเริ่มลอยมา ผสมกับกลิ่นเหล็กสนิมที่อบอวล พระรูปนั้นหลับตาช้า หาหะ หูยังได้ยินเสียงฝนกระทบพื้นปูน ชายที่นั่งข้างๆเอ่ยขึ้นเบา หาหะ เคยเป็นพระมาก่อนเหรอ เขาลืมตาอย่างช้า หาหะ พยักหน้าแทนคำตอบ คนอย่างพี่ไม่น่าเลย น้ำเสียงอีกฝ่ายไร้แววถักถาง แต่เต็มไปด้วยความเศร้า เขาไม่ตอบ แค่จ้องมือของตัวเอง มือที่เคยรับบาตร เคยประพรมน้ำมนต์ให้ศรัทธา ตอนนี้มีรอยกุญแจมือประทับไว้ เสียงจากโทรทัศน์ข้างนอกห้องขังดังขึ้น เป็นข่าวค่ำของวันนี้ ภาพของเขาถูกฉายซ้ำอีกครั้ง เสียงผู้ประกาศหญิงบรรยายชัดเจน พระชื่อดังจากภาคกลางถูกจับในข้อหาฉ้อโกง เขาได้ยินเสียงตัวเองในคลิป ตอนเทศหน้าวัดเมื่อปีที่แล้ว เสียงที่เคยทำให้ผู้คนหลั่งน้ำตา ตอนนี้กลับถูกตัดต่อประกอบข่าว บุญไม่ได้อยู่ที่เงิน แต่อยู่ที่ใจของผู้ให้ เสียงนั้นจบลงพร้อมเสียงถอนหายใจ ชายข้างๆหันมามองอีกครั้ง แล้วตอนนี้ใจพี่ยังให้ใครได้อยู่ไหม เขานิ่งไม่ตอบคำ แต่ริมฝีปากเริ่มสั่นเล็กน้อย เขายกมือขึ้นแตะหน้าผาก เหมือนจะพนม แต่หยุดไว้กลางทาง เพราะรู้ว่าตนเองไม่มีสิทธิ์อีกแล้ว เสียงกุญแจข้างนอกดังขึ้น เจ้าหน้าที่เดินมาตามทางเดิน ในมือมีซองเอกสารและโทรศัพท์ มีคนมาขอเยี่ยม เสียงนั้นเย็นชา แต่เต็มไปด้วยน้ำหนัก เขาขมวดคิ้ว ใคร เจ้าหน้าที่ไม่ตอบ เพียงแค่เปิดประตูห้องขัง และชี้ให้เดินตามออกไป เขาลุกขึ้นอย่างช้า หาหะ ขาเริ่มไร้แรง ฝนยังตกไม่หยุด เสียงฟ้าร้องเริ่มกึกก้อง เขาก้าวออกจากห้องขัง แต่ทุกย่างก้าว รู้สึกเหมือนหนักขึ้นเรื่อย หาหะ ผ่านโถงทางเดินที่ยาวและมืด จนไปถึงห้องเล็กๆหนึ่งห้อง ด้านในมีเก้าอี้สองตัว และร่างของหญิงวัยกลางคน เธอสวมชุดดำ ดวงตาบวมช้ำจากการร้องไห้ มือจับลูกประคำแน่น เธอเงยหน้ามองเขา ดวงตาเต็มไปด้วยคำถามที่ไม่มีคำตอบ เขาหยุดอยู่ที่ประตู ไม่กล้าเข้าไปใกล้ เธอกล่าวเสียงเบา พ่อรู้ไหมว่าทำให้ใครต้องเจ็บปวดบ้าง เขายืนนิ่งเหมือนรูปปั้น คิ้วขมวดแน่น ลมหายใจติดขัดอยู่ในลำคอ หญิงคนนั้นค่อยๆลุกขึ้น เดินเข้าใกล้เพียงไม่กี่ก้าว สายตาเธอไม่ได้มีความโกรธ แต่เต็มไปด้วยความเสียใจและสับสน แม่ไม่อยากเชื่อเลย เสียงเธอสั่น ลูกแม่กลายเป็นแบบนี้ไปได้ยังไง เขากัดริมฝีปาก เหมือนพยายามกลืนอะไรบางอย่างลงไป ดวงตาเริ่มแดงก่ำ แต่ยังไม่มีน้ำตาไหลออกมา แม่ เสียงเขาเปล่งออกมาเบาเกินกระซิบ เธอยื่นมือออกมา แต่ที่แขนเขาเบา หาหะ ตั้งแต่ลูกบวชแม่ภูมิใจที่สุดในชีวิต ลูกทำให้คนทั้งหมู่บ้านมีความหวัง และวันนี้ลูกทำลายทุกอย่าง เขาทรุดนั่งลงกับพื้นทันที มือกำหน้าผากแน่น เหมือนโลกทั้งใบถล่มลงตรงหน้า เสียงฝนยังคงตก คราวนี้หนักกว่าเดิม ไหลตามรางน้ำเหมือนน้ำตาที่ถูกกลั้นไว้นาน หญิงคนนั้นนั่งลงข้างเขา วางลูกประคำไว้บนตักเขา ถ้ายังมีศรัทธาจงสวดมนต์ให้ตัวเอง ไม่ใช่เพื่อคนอื่นแต่เพื่อกลับมาเป็นคน เขามองลูกประคำในมือตัวเอง เม็ดไม้กลมๆเรียงต่อกัน แต่มือที่เคยสวดมนต์ทุกวัน กลับสั่นจนแทบจับไม่อยู่ เธอลุกขึ้นช้า หาหะ เดินออกจากห้องโดยไม่หันหลังกลับ ปล่อยให้เขานั่งอยู่เพียงลำพัง เสียงฝนยังคงดัง กลืนเสียงหายใจของเขาไว้หมด เขาหลับตาแน่น พึมพำบางสิ่งที่แผ่วเบา เหมือนเสียงที่ไม่มีใครได้ยิน แต่ในความมืด ระหว่างหยดน้ำฝนและกลิ่นอับ มีคำถามหนึ่งที่ลอยอยู่ในหัวเขาไม่หยุด พระจะกลับมาเป็นคนธรรมดาได้หรือไม่ เขานั่งนิ่งอยู่ตรงนั้นนานนับชั่วโมง เสียงฝนซัดกระหน่ำใส่หลังคา เสียงหยดน้ำตกตามรอยรั่ว สลับกับเสียงหายใจแผ่วเบาของเขาเอง เขาค่อยๆลืมตา มองไปรอบห้อง ทุกอย่างเงียบ แต่ในหัวกลับดังไปด้วยเสียงในอดีต เสียงโยมเรียกหลวงพ่อครับ เสียงเด็กถามพระมีผิดด้วยเหรอแม่ เสียงแม่ที่เพิ่งจากไปจากห้องเยี่ยม กลับมาเป็นคน คำพูดนั้นวนซ้ำ เจ็บกว่ากุญแจมือที่ล่ามข้อมือ แน่นกว่าบ่วงกรรมใดๆที่เคยเทศสอน เขายกมือขึ้นช้า หาหะ ลูกประคำยังอยู่บนตัก มือสั่นน้อย หาหะ แต่จับไว้แน่น นะโมตัสสะ เสียงแร่สั่นไหว เหมือนสายลมต้นฤดูฝน แต่มันชัดพอที่จะสะเทือนใจตัวเอง คำสวดต่อเนื่อง เสียงยังคงเบา แต่หนักแน่นขึ้นเรื่อย หาหะ เหมือนฝืนเอาศรัทธาที่แตกสลายมาปะติดปะต่อ ในมุมหนึ่งของห้อง เงาสะท้อนจากกระจกบานเล็ก เผยให้เห็นภาพของชายในจีวรหลวม ใบหน้าซูบซีดแววตาหมดแสง เขาหยุดสวด จ้องเงาของตัวเอง นั่นคือเราหรือแค่เปลือกของเรา ฝนเริ่มเบาลง แต่ในใจกลับปั่นป่วน เสียงกุญแจดังขึ้นอีกครั้ง เจ้าหน้าที่กลับมาเรียก ศาลนัดพรุ่งนี้เช้าเตรียมตัวให้พร้อม เขาพยักหน้าโดยไม่พูดอะไร ยืดตัวลุกขึ้น ก่อนจะหันกลับไปมองลูกประคำในมือ เงาในกระจกมองตอบกลับมา สายตายังว่างเปล่า แต่ครั้งนี้มีคำถามใหม่ในแววตานั้น ถ้าความศรัทธาคือการเริ่มต้น แล้วการยอมรับความผิด คือบทสวดบทแรกหรือเปล่า เขาเดินตามเจ้าหน้าที่ออกจากห้อง ฝีเท้าแต่ละก้าวช้าและหนัก ราวกับมีบางสิ่งถ่วงไว้ในใจ ทางเดินสั้นๆสู่ห้องขังเดิม กลับยาวเหมือนไม่มีที่สิ้นสุด เสียงรองเท้าย่ำลงบนพื้นปูน สะท้อนก้องในโถงว่างเปล่า ข้างนอกฝนหยุดตกแล้ว แต่กลิ่นดินเปียกยังลอยอบอวน อากาศเย็นเฉียบ แต่เขากลับรู้สึกร้อนในอก เมื่อกลับถึงห้องขัง ชายที่นั่งอยู่เดิมยังอยู่ที่เดิม เงยหน้ามองเล็กน้อย แล้วหลบตาเหมือนไม่อยากรบกวน เขาทรุดตัวลงที่มุมเดิม มือกำลูกประคำแน่นขึ้นอีกครั้ง เขาหลับตาไม่ใช่เพื่อพักผ่อน แต่เพื่อฟังเสียงในใจของตนเอง เสียงคำสวดจากเมื่อครู่ ยังวงเวียนอยู่ในหัว ไม่ชัดเจนเหมือนก่อน แต่เต็มไปด้วยความหมาย เขาเริ่มถามตัวเองในความเงียบ ศรัทธาที่ปลอมปนมีโอกาสกลับคืนได้ไหม หรือความผิดจะกลบความดีทั้งหมดที่เคยมี ในความมืดของห้องขัง ไม่มีใครให้คำตอบ มีเพียงเสียงหายใจที่ดังชัด และจังหวะหัวใจที่ไม่เป็นจังหวะ คืนทั้งคืนผ่านไปอย่างช้า หาหะ เขานั่งพิงกำแพงเหล็ก ลืมตาท่ามกลางแสงสลัว ไม่ได้นอนแม้แต่วินาทีเดียว เมื่อแสงแรกของเช้าเริ่มสาดเข้ามา เสียงเจ้าหน้าที่ก็ดังขึ้นนอกห้องขัง ถึงเวลาไปศาลแล้วเตรียมตัวให้พร้อม เขาลุกขึ้นยืดตัวตรง จีวรที่หลวมถูกปรับให้เรียบร้อย แม้ไม่ใช่ด้วยความศรัทธา แต่อย่างน้อยยังเป็นสิ่งสุดท้ายที่เขายึดไว้ เจ้าหน้าที่เปิดประตูห้องขัง แสงแดดสาดเข้ามาทันที เขาหลับตาชั่วครู่ ก่อนจะก้าวเท้าแรกออกไป รถคุมตัวจอดรออยู่แล้ว มีเจ้าหน้าที่สองนายพาขึ้นรถ ภายในเงียบ มีเพียงเสียงเครื่องยนต์ที่ค่อยๆเร่งตัว ขณะรถวิ่งผ่านถนนในเมือง เขามองออกไปนอกหน้าต่าง เห็นป้ายวัดเก่าแก่ที่เคยพำนัก หลังคายังแดงสด แต่ในใจเขาทุกอย่างมืดสนิท แล้วสายตาก็ไปหยุดอยู่ที่คนกลุ่มหนึ่ง ยืนรวมกันหน้าวัด ถือป้ายผ้าสีขาว ตัวอักษรเขียนด้วยสีแดงเข้ม ศรัทธาคือของจริง ไม่ใช่เครื่องมือของคนลวงโลก หัวใจเขากระตุก ภาพนั้นฝังแน่ในใจทันที เหมือนถูกตอกย้ำด้วยค้อนของความจริง เขาหันหน้าหนี พิงหัวกับกระจกเย็นเฉียบ มือยังคงจับลูกประคำ ราวกับยึดไว้เป็นสิ่งสุดท้ายที่เหลืออยู่ แต่ตอนนั้นเอง เขารู้สึกถึงบางอย่างในใจ บางอย่างที่เคยหล่นหายไปนาน ไม่ใช่ความกลัว ไม่ใช่ความละอาย แต่คือความยอมรับ ครั้งแรกในชีวิต ที่เขาไม่ได้หนี ไม่ได้แก้ตัว ไม่ได้โกหกแม้แต่คำเดียวกับตัวเอง รถแล่นเข้าสู่บริเวณศาลจังหวัด สนามหญ้ารอบๆถูกตัดเรียบ ต้นพิกุลออกดอกหอมอ่อนๆลอยมากับลม แต่มันไม่อาจกลบกลิ่นความกดดันในอากาศได้เลย เจ้าหน้าที่เปิดประตูรถ เขาก้าวลงอย่างเงียบงัน สายตาหลายคู่จากสื่อมวลชนจับจ้อง เสียงชัตเตอร์รัวใส่หน้าเขาราวกับกระสุน แสงแฟลชวาบเข้าตา เขากระพริบที หาหะ แต่ไม่หลบสายตาใครอีกต่อไป เขาเดินตรงเข้าสู่ประตูศาล ทุกก้าวเต็มไปด้วยแรงสั่นสะเทือนในอก ในห้องพิจารณาคดี อากาศเย็นจัด เสียงพัดลมเพดานหมุนช้า หาหะ ผู้พิพากษานั่งนิ่งที่เบื้องหน้า โต๊ะทนายวางเอกสารเรียงซ้อนกันเป็นตั้ง เขาถูกพาไปนั่งในพื้นที่ของจำเลย มือนิ่งวางบนตัก ลูกประคำถูกวางข้างตัว ครั้งแรกในชีวิตที่มันไม่ได้อยู่ในมือ เสียงพนักงานอัยการเริ่มต้นกระบวนการ ถ้อยคำถูกอ่านออกทีละประโยค ชัดเจน หนักแน่น บอกเล่าทุกพฤติกรรมที่เขาเคยคิดว่าซ่อนไว้ดี เสียงคำว่าฉ้อโกงแอบอ้างใช้ตำแหน่งพระสงฆ์หลอกลวง ก้องในหัวเขาซ้ำแล้วซ้ำอีก เขานั่งฟังเงียบ หาหะ หัวใจเต้นช้าอย่างผิดปกติ จากนั้นทนายฝ่ายเขาลุกขึ้น กล่าวถ้อยคำเรียบง่าย ไม่มีการปฏิเสธ ไม่มีข้ออ้าง มีเพียงการขอยอมรับผิดทุกข้อกล่าวหา เสียงในห้องนิ่งลง ผู้พิพากษาจ้องมองเขา นิ่งนานหลายวินาที ก่อนจะถามเสียงเรียบ ท่านมีอะไรอยากกล่าวไหมก่อนศาลจะพิจารณาคำตัดสิน เขาค่อยๆลุกขึ้น มือสั่นน้อยๆขณะวางลูกประคำลงบนโต๊ะ เขามองไปยังผู้พิพากษา ก่อนจะหันมองผู้คนในห้อง มีผู้หญิงวัยกลางคน มีชายชราจากหมู่บ้านที่เขาเคยสวดศพให้ และมีแม่นั่งอยู่มุมห้อง ไม่ร้องไห้ แต่จ้องเขาด้วยสายตานิ่งสนิท เขสูดลมหายใจลึก น้ำเสียงแหบแห้งดังขึ้นในห้องที่เงียบสงัด ผมเคยเป็นพระ แต่ผมไม่ได้เป็นคนดีตามจีวรที่สวม ผมขอโทษทุกคนที่เคยเชื่อผม ขอโทษแม่ที่ทำให้ภูมิใจผิด ขอโทษต่อศรัทธาที่ผมทำลายมันด้วยมือของตัวเอง เขาหยุดพูด เสียงกลืนน้ำลายดังชัดในไมโครโฟน ห้องยังเงียบ ผมไม่ขอร้องให้ใครอภัย แต่ขอให้ผมได้ชดใช้ทุกอย่างที่ผมก่อไว้ เขานั่งลง มือวางบนเข่า ลูกประคำถูกดันไปไกลจากตัว เหมือนสิ่งที่เขาเคยยึดถือได้จากเขาไปแล้ว ผู้พิพากษายกค้อนขึ้น ในวินาทีนั้น ห้องทั้งห้องเหมือนหยุดหายใจพร้อมกัน เสียงค้อนกระทบแท่นไม้ดัง ปัง สะท้อนก้องทั่วห้องพิจารณา ทุกคนในห้องขยับตัวเล็กน้อย แต่สายตายังไม่ละไปจากเขา ผู้พิพากษาเอ่ยช้า หาหะ น้ำเสียงเรียบแต่นุ่มลึก จำเลยยอมรับผิดทุกข้อกล่าวหา และแสดงความสำนึกต่อศาลและสาธารณชน เขานั่งฟังนิ่ง ไม่กระพริบตา เหมือนรอฟังคำตัดสินจากกรรมเก่าทั้งชีวิต แม้จะใช้สถานะพระสงฆ์กระทำผิดร้ายแรง แต่เนื่องจากไม่มีประวัติกระทำผิดมาก่อน และให้ความร่วมมือกับเจ้าหน้าที่ตลอดกระบวนการสอบสวน ผู้พิพากษาหยุดเล็กน้อย ก่อนจะกล่าวชัดถ้อยชัดคำ ศาลพิพากษาให้จำคุกเป็นระยะเวลาแปดปี โดยไม่รอลงอาญา เสียงกระซิบดังขึ้นรอบห้อง เขาหลับตา รับฟังคำพิพากษาอย่างเงียบงัน ไม่มีน้ำตา ไม่มีการโต้แย้ง มีเพียงลมหายใจแผ่วเบากับหัวใจที่เต้นช้า เจ้าหน้าที่พาเขาลุกขึ้น ใส่กุญแจมืออีกครั้ง เขาไม่ได้ขัดขืน และไม่ได้เหลียวมองใคร ขณะเดินผ่านมุมห้อง เขาชำเลืองมองแม่อีกครั้ง เธอไม่ได้ร้องไห้ แต่พนมมือแนบอก ราวกับกำลังสวดมนต์เบาๆในใจ เขาพยักหน้าเล็กน้อย เหมือนจะขอบคุณ ก่อนจะหันกลับไปเดินต่อ ผ่านประตูศาลที่เปิดออกสู่แสงแดดจ้า ภายนอกยังมีผู้คนรออยู่ บางคนถ่ายภาพ บางคนยืนเงียบ มีเพียงเด็กชายคนหนึ่ง ยืนจับมือยายไว้แน่นถามเบา หาหะ เขาเคยเป็นพระจริงๆเหรอ ยายพยักหน้าช้า หาหะ ตอบด้วยเสียงเครือ ใช่ลูกเขาเคย เสียงรถเรือนจำสตาร์ท เขาถูกพาขึ้นไปด้านหลัง ประตูเหล็กปิดลงอีกครั้ง คราวนี้ไม่มีแสงลอดเข้ามา มีเพียงเงาของลูกประคำ ที่ยังอยู่ในกระเป๋าหลักฐาน รอการคืนสู่เจ้าของ ในวันที่เขาอาจไม่ใช่คนเดิมอีกต่อไป ภายในรถเรือนจำ แสงไฟนีออนสลัวกระพริบเป็นจังหวะ เสียงเครื่องยนต์ดังก้องอยู่เบื้องหลัง เขานั่งนิ่งมือวางบนตัก หัวพิงผนังเหล็กเย็นเฉียบ ไม่มีใครพูด ไม่มีเสียงถาม มีแต่ความเงียบระหว่างนักโทษที่ถูกส่งตัวไปพร้อมกัน เวลาผ่านไปอย่างเชื่องช้า ภาพใบหน้าของแม่ยังลอยชัดในใจ ท่าทางสงบนิ่งของเธอ ไม่ได้มาจากความให้อภัย แต่มาจากความหวังว่าเขาจะกลับมาเป็นมนุษย์อีกครั้ง รถสั่นเล็กน้อยเมื่อแล่นเข้าเรือนจำ เสียงประตูเหล็กบานใหญ่เปิดออก เจ้าหน้าที่หลายคนยืนรอเรียงแถว สีหน้าเรียบเฉยตามหน้าที่ เขาถูกพาลงจากรถ เท้าก้าวเหยียบลงบนพื้นคอนกรีต กลิ่นเหล็กกลิ่นเหงื่อกลิ่นแดดเผา ตีกระแทกเข้าใส่ร่างในทันที เขาถูกพาไปยังห้องรับตัวผู้ต้องขัง มีโต๊ะไม้หนึ่งตัว เจ้าหน้าที่ชายร่างใหญ่เปิดแฟ้ม ขีดเส้นลงเอกสาร ชื่อจริงนามสกุล เขาตอบเสียงนิ่ง ไม่มีลังเล ไม่มีเจตนาซ่อน เคยมีโรคประจำตัวไหม เขาส่ายหน้า เสียงปากกาจดลงอีกครั้ง จากนั้น เจ้าหน้าที่อีกคนยื่นชุดนักโทษให้ เสื้อผ้าสีกรมท่าเก่าซีดจางจากการซักหลายรอบ เขารับมาเงียบ หาหะ ก่อนเดินเข้าไปเปลี่ยนในห้องด้านหลัง เมื่อเขากลับออกมา จีวรที่เคยห่อหุ้มความเคารพนับถือ ถูกพับไว้บนโต๊ะ ไม่มีใครแตะต้องมันอีก เขามองมันเป็นครั้งสุดท้าย แล้วหันหลังให้ พร้อมกับเสียงเจ้าหน้าที่เรียก เดินตามมาห้องขังอยู่ทางนี้ ระหว่างทาง เขาเดินผ่านกำแพงสูงทึบ ลวดหนามพันอยู่ด้านบน เสียงนักโทษคุยกันเบาๆดังจากห้องขังที่ไกลออกไป เมื่อประตูเหล็กอีกชั้นเปิด เขาถูกพาเข้าสู่แดนควบคุม ห้องขังแคบๆที่มีกลิ่นอับจากเหงื่อและผ้าห่มเก่า เตียงสองชั้นที่เหล็กเป็นสนิม และหน้าต่างบานเล็กที่เห็นเพียงฟ้าเลือนราง เขาวางตัวเบาๆบนเตียงชั้นล่าง หลับตา ฟังเสียงหัวใจตัวเองเต้นในอก ในห้วงความเงียบ ไม่มีบทสวดไม่มีเสียงสาธุ มีเพียงคำเดียวที่เขาพึมพำกับตัวเอง เริ่มต้น ค่ำคืนแรกในเรือนจำ ความเงียบไม่ได้ชวนให้หลับ แต่กลับทำให้ความคิดดังขึ้นเรื่อย หาหะ เขานอนนิ่ง สายตาจ้องเพดานเหล็ก ทุกอย่างที่เคยเป็นกลายเป็นอดีต จีวรที่เคยศักดิ์สิทธิ์ คำเทศที่เคยเปี่ยมความหมาย ล้วนกลายเป็นเงาสะท้อนของความผิดพลาด แต่ในเงานั้น ยังมีบางอย่างที่ไม่ถูกลบไปหมด บางอย่างที่เขายังมีสิทธิ์รักษาไว้ แม้จะไม่มีใครเชื่อ แม้จะไม่มีใครให้อภัย เขาลุกขึ้นนั่ง ล้วงกระเป๋ากางเกง หยิบลูกประคำที่เจ้าหน้าที่คืนให้ก่อนปิดห้องขัง มันเก่าและแตกบางเม็ด แต่เขายังคงสวดทีละเม็ด เบาๆในลำคอ ไม่ใช่เพื่อแสดงให้ใครเห็น ไม่ใช่เพื่อแลกกับการลดโทษ แต่เพื่อเตือนตัวเอง ว่าการสำนึกผิดนั้นเริ่มจากข้างใน วันต่อมา เขาเริ่มทำหน้าที่ในแดนควบคุม ล้างพื้นโรงอาหาร ยกถังน้ำ จัดของในคลังเสบียง ไม่มีใครรู้ว่าเขาเคยเป็นพระ ไม่มีใครเรียกเขาด้วยคำว่าหลวงพ่ออีกต่อไป มีเพียงชื่อเดิม และตัวตนที่เขาต้องสร้างขึ้นใหม่ บางครั้งในเวลาพัก เขานั่งเงียบที่มุมกำแพง มองดูฟ้าแคบๆผ่านช่องหน้าต่าง และสวดมนต์ให้ตัวเองในใจ ไม่ใช่เพื่อขออะไร แต่เพื่อเตือนว่าศรัทธาอาจพังได้ แต่การสำนึกและเริ่มต้นไม่มีวันหมดอายุ บางคนอาจลืมเขา บางคนอาจยังโกรธเขา แต่นั่นไม่ใช่สิ่งที่เขาจะควบคุมได้อีกต่อไป เขาเพียงหวังว่า วันหนึ่งเมื่อประตูเหล็กเปิดออกอีกครั้ง เขาจะไม่เดินออกไปในฐานะอดีตพระ แต่ในฐานะมนุษย์ธรรมดาคนหนึ่ง ที่เคยล้มและเลือกจะลุกด้วยมือของตัวเอง จบบริบูรณ์